คลิปนี้จะมาแนะนำเก้าอี้ไล่เบาสำหรับสายแคมป์นะครับผมเป็นเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับที่ประกอบออกมาแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ดี ผมลองใช้ 2 ตัวไปแล้ว รู้สึกประทับใจก็เลยสั่งมาอีก 1 ตัวนะครับผมขนาดที่เก็บแล้วเนี่ยใส่กระเป๋าจะขนาดประมาณนี้นะครับถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับผมใช้เก้าอี้แคมป์มาหลายรูปแบบนะครับก่อนที่จะใช้ตัวเนี้ยผมใช้เป็นตัวหนักๆแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันดีนะครับ ก็คือแข็งแรงทนทานแต่ว่าข้อเสียคือน้ำหนักเยอะแล้วก็เวลาเก็บมันใหญ่เนี่ยปกติ ก็จะนั่งประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเค ตัวนี้เราจะได้ในความเบานะครับ น้ำหนักถือว่าต่างกันมากเลย อันเนี้ยหนักกว่าประมาณ 3 เท่าถึง 4 เท่าเลยก็ว่าได้ แต่ตัวนี้เบามากยกด้วยนิ้วก้อยก็ได้ นี่ โคตรเบา และที่สำคัญคือผมชอบที่มันเล็ก เดี๋ยววันนี้จะมาประกอบให้ดูนะครับ วิธีประกอบก็เราแกะออกมาจะมีซองแบบนี้มาให้ สำหรับสายไล่เบาสาย biker หรือคนที่แบบมีรถคันเล็กๆนะครับรถอีโคคาร์เอาไปแคมปิ้งอะเก้าอี้หลายตัวแล้วก็สามารถพกได้ง่ายๆ อันนี้เป็นในส่วนของ ผ้านะครับนี่อันนี้เป็นขา แล้วก็จะแกะออกแบบนี้ วิธีประกอบก็ไม่ได้ยากเพราะว่าเขาจะมีเชือกร้อยมาให้ แล้วก็สวมตามเชือกได้เลยนะครับนี่ แบบนี้ มันจะดูเป็น งองๆแงงๆหลายชิ้น แต่ว่าถ้าเราประกอบแล้วมันจะแข็งแรงเลย ประกอบง่ายมากนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้ว ตั้งขึ้นแบบนี้ มันจะมีช่องแล้วก็สอดเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ถ้าใส่ยากเราก็ถอดออกมาก่อน แล้วก็สวมเข้าไปในผ้าก่อนเลยก็ได้ นี่ สวมเข้าไปให้เสร็จแล้วก็ประกอบขาเข้าด้วยกัน แบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็สวมเข้าไปเลย มันจะมีจุกพลาสติก แบบนี้เสร็จแล้ว ด้วยระยะเวลาที่เราประกอบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เวลาเก็บก็ทำย้อนกลับไปนะครับ กับแบบนี้นะครับ ที่กางง่ายเก็บง่ายกว่า แต่ว่าน้ำหนักเยอะมาก เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเวลาเก็บ อันเนี้ยมันเก็บแบบนี้จบเลย แต่ว่าดูขนาดนะครับ ดูขนาดเทียบกันเลย เก้าอี้ตัวนี้หลังจากที่เก็บแล้วเนี่ย ขนาด 3 ตัวน่าจะพอดีกับตัวนี้ 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการ feeling แบบไหนนะครับถ้าเราอยากได้แบบความมั่นคงแข็งแรง ก็ใช้ตัวนี้ แต่ในคลิปนี้มาแนะนำตัวนี้เพราะว่า ผมกำลัง ชื่นชอบเลย เป็นอะไรที่พกติดรถไปรู้สึกไม่เป็นภาระนะครับ ใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองฝั่งไหน ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ โอเค ถ้าขึ้นก็กด ตะกร้าได้เลยครับผม